ผีปอบมากกว่าความเชื่อคือกระจกสะท้อนสังคม เมื่อความกลัวกลายเป็นอำนาจ เรื่องเล่าเก่าแก่ดำรงอยู่คู่สังคมไทยมาช้านาน ในยามค่ำคืนที่เสียงลมพัดผ่านทุ่งนา เสียงใบไม้ไหวเอื่อย ตามแรงลม เงาทอดยาวใต้แสงจันทร์สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านหวาดกลัวกว่าความมืดคือ ผีปอบ ใครก็ตามที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบชีวิตจะพลิกผัน กลายเป็นคนชายขอบของสังคมในพริบตา ไม่มีใครอยากใกล้ชิด ไม่มีใครกล้าสบตา เพราะกลัวว่าวิญญาณร้ายจะออกมาจากร่างและฆ่าชีวิตของพวกเขา แต่ผีปอบนั้นมีความหมายลึกซึ้งกว่าเรื่องเล่าผีๆที่เราเคยได้ยิน ผีปอบคืออะไร คำถามง่ายๆที่มีคำตอบซับซ้อน ผีปอบเป็นผีในความเชื่อของวัฒนธรรมไทย ลาว โดยเฉพาะในภาคอีสาน เป็นวิญญาณร้ายที่เข้าสิงร่างมนุษย์ มักจะมาในยามค่ำคืน เพื่อกินเครื่องในของเหยื่อ ทำให้ผู้ถูกกระทำเจ็บป่วย หรือเสียชีวิตอย่างทรมาน เสียงกระซิบของชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่า ผีปอบจะส่งเสียงประหลาด บางครั้งเป็นเสียงหมาหอน บางครั้งเป็นเสียงนกแร้ง หรือแม้กระทั่งเสียงหัวเราะอันน่าขนลุก เมื่อใดที่หมู่บ้านมีคนป่วยตายติดกันหลายคน หรือมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ชาวบ้านจะเริ่มมองหาปอบในหมู่บ้าน ต้นกำเนิดของการกลายเป็นปอบและการบันทึก ความเชื่อเรื่องปอบแทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิตของชาวอีสานมาช้านาน ผู้ที่จะกลายเป็นปอบนั้น มักจะเป็นผู้เล่นคาถาอาคม หรือคุณไสยต่างๆ เมื่อใดก็ตามที่ผู้ใช้อาคมเหล่านั้นรักษาคาถาที่มีอยู่กับตัวไม่ได้ หรือกระทำผิดข้อห้าม ซึ่งในภาษาอีสานเรียกว่า คลัม พลังอาคมจะย้อนกลับเข้าตัวเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นปอบโดยไม่รู้ตัว เล่ากันว่าหลายครั้งที่ผู้เป็นปอบแทบไม่รู้ตัวเองว่าเป็นปอบจนกระทั่งมีผู้มาบอก หรือถูกจับได้ในพิธีกรรมจับปอบ ร่องรอยของผีปอบปรากฏในเอกสารประวัติศาสตร์มายาวนาน มีการกล่าวถึงในสมัยอยุธยา และปรากฏในพจนานุกรม อักขราพิธานศัพท์ของหมอบรัดเลย์ ตำนานเล่าว่าในสมัยโบราณมีหมอผีคนหนึ่งได้เรียนวิชาอาคม เพื่อช่วยเหลือผู้คน แต่เมื่อใช้ผิดทำนองวิญญาณร้ายจึงเข้าสิงร่างและกลายเป็นปอบคนแรก ปอบเป็นผีจำพวกหนึ่งที่อยู่ในความเชื่อพื้นบ้านของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสาน ความเชื่อหลักๆ คือ ปอบเป็นผีที่กินของดิบๆสดๆ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม มันกินตับไตไส้พุงของเหยื่อจนหมดสิ้น แล้วปล่อยให้ร่างนั้นตายไป พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้บัญญัติความหมายไว้ว่า ผีชนิดหนึ่งเชื่อกันว่าสิงอยู่ในตัวคน กินตับไตไส้พุงจนหมดแล้วออกไป คนนั้นก็ตาย สารานุกรมไทยระบุเพิ่มเติมว่าแม้ความจริงคนจะตายตั้งแต่ถูกปอบกินอวัยวะภายในแล้ว แต่ผีนั้นยังคงสิงอยู่ในร่างทำให้คนอื่นเห็นว่าคนคนนั้นยังไม่ตาย แม้แต่ในงานวรรณกรรมของท่านสุนทรภู่ก็ยังปรากฏข้อความรำพันเกี่ยวกับปอบว่า ทางฝ่ายลูกถูกปอบมันลอบใช้หาแก้ได้ให้ไปกินเจ้าของ เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นผ่านเรื่องเล่าของปู่ย่าตายายผ่านนิทานก่อนนอน ผ่านพิธีกรรมและความเชื่อที่ฝังรากลึกในวิถีชีวิต ผีปอบมีกี่ประเภท ในความหลากหลายของวัฒนธรรมพื้นถิ่น ผีปอบถูกแบ่งออกเป็นหลายประเภทขอยกตัวอย่าง ปอบมนต์เป็นพวกที่เรียนวิชาอาคมไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีจนของเข้าตัวเองบ้างหรือไปกระทำผิดครูผิดตำราต่างๆวิญญาณบรมครูจะลงโทษให้กลายเป็นปอบ จึงทำให้วิชาด้านมืดเหล่านั้นหวนกลับเข้าตัวเองจนกลายเป็นผีปอบมักเป็นหมอยาหรือหมอผีที่ผิดคำสาบานเช่นการใช้มนต์เรียกข้าวทำมนต์เสน่ห์แต่เมื่อควบคุมมนต์ไม่ได้พลังงานกลับเข้าสู่ตัวเองกลายยอเป็นปอบโดยไม่รู้ตัวหรืออีกประการหนึ่งของผู้ที่กลายเป็นปอบก็คือเล่นคาถาอาคมอย่างคลั่งไคล้และใช้ความขลังแห่งวิชามนต์ดำไปทำลายทำร้ายผู้อื่นอย่างไม่กลัวบาปกลัวกรรมกระทำชั่วเป็นอาจิน กระทั่งถูกอาถรรพ์ของไสยเวทย้อนกลับมาเข้าตัวเองกลายเป็นปอบไปในที่สุด คำเล่าสืบต่อกันมาเล่าว่าในคืนเดือนดับปอบมนจะออกเร่ร่อน มองหาเหยื่อที่อ่อนแอ โดยเฉพาะคนที่กำลังป่วย หรือสตรีมีครรภ์เพื่อหลอกล่อและใช้ประโยชน์ ปอบจากไสยศาสตร์มนต์ดำความเชื่อพื้นถิ่นไทย ปอบที่เกิดจากไสยศาสตร์มนต์เป็นความเชื่อพื้นถิ่นที่แพร่หลายในภาคอีสานและหลายพื้นที่ในประเทศไทย มีการสืบทอดความเชื่อนี้มาเป็นเวลายาวนานกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมพื้นบ้าน ตามความเชื่อปอบลักษณะนี้เกิดจากผู้ที่เรียนอาคมหรือไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วใช้ผิดทาง จนกลายเป็นวิชากลับกินตัวเองหรือถูกกรรมครอบงำทำให้ผู้นั้นกลายเป็นปอบโดยไม่ตั้งใจหรือสูญเสียจิตสำนึกความเป็นมนุษย์ สาเหตุการกลายเป็นปอบ ความเชื่อระบุว่ามีหลายสาเหตุที่ทำให้ผู้ฝึกอาคมกลายเป็นปอบ การฝึกวิชาผิดขั้นตอนหรือล่วงละเมิดครูถือเป็นสาเหตุสำคัญ เช่นการใช้คาถาอาคมโดยไม่บูชาครูไม่รักษาศีล หรือแอบฝึกเองฝึกแล้วละเมิดคำสั่งครูเช่นนำไปใช้ทำร้ายผู้อื่น การใช้มนต์ดำทำร้ายผู้อื่นก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้กลายเป็นปอบ เช่นการสาปแช่งปล่อยของหรือส่งวิญญาณร้ายไปทำลายชีวิตคนอื่น แม้แต่การทำเสน่ห์ให้คนรักก็อาจกลับกลายเป็นของเข้าตัวได้ นอกจากนี้การกินของสกปรกในพิธีกรรมอาคมก็เป็นสาเหตุหนึ่ง บางสายอาคมมีความเชื่อว่าต้องกินของไม่บริสุทธิ์ เช่นเลือดสดหรืออวัยวะสัตว์เพื่อเพิ่มพลัง การกระทำเช่นนี้ทำให้จิตใจค่อยๆถูกอวิชชาครอบงำ ลักษณะของผู้ที่กลายเป็นปอบจากอวิชชา ผู้ที่กลายเป็นปอบจากอวิชชามีลักษณะเฉพาะที่น่าสนใจ ในระยะเริ่มแรกพวกเขายังดูเหมือนคนปกติแต่ภายในจิตใจเริ่มมืดมัว เมื่อผีปอบออกหากิน ผู้เป็นร่างทรงจะไม่รู้ตัว ในบางกรณีผู้เป็นร่างทรงอาจรู้ตัวแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ หากไม่ได้รับการบำบัดหรือสลายวิชาพวกเขาจะค่อยๆสูญเสียความเป็นมนุษย์ จุดจบของปอบอวิชชา ตามความเชื่อพื้นบ้านปอบที่เกิดจากอวิชชามีจุดจบหลายรูปแบบ หากไม่สำนึกผิดหรือแก้กรรมจะลงเอยด้วยร่างแห้งตาย หรือออกหากินจนถูกปราบ แต่หากมีใจสำนึกผิดสามารถล้างอาคมได้ด้วยการถือศีลสวดมนต์หรือบวช วิธีนี้จะทำให้อวิชชาค่อยๆเสื่อมลงไป อย่างไรก็ตามในหลายตำนานกล่าวว่าวิชานี้ไม่มีวันถอย หากเคยใช้แล้วผู้ใช้ต้องรับผลกรรมไปจนตาย ข้อคิดสะท้อนจากความเชื่อ ความเชื่อเรื่องปอบจากมนต์ดำสะท้อนให้เห็นว่ามนต์ดำคืออำนาจที่มาพร้อมความรับผิดชอบสูง หากใช้ผิดแม้เพียงเล็กน้อยอาจเผาใจผู้ใช้ให้กลายเป็นปีศาจในร่างมนุษย์ เรื่องผีปอบสายนี้สะท้อนให้เห็นว่าอำนาจที่ไม่ได้เกิดจากความเมตตาจะย้อนทำร้ายผู้ใช้เสมอ ความสำคัญในสังคมไทย ความเชื่อเรื่องปอบจากไสยศาสตร์มนต์ดำมีความสำคัญในแง่ของการควบคุมสังคม เป็นการสอนให้ผู้คนไม่แสวงหาอำนาจเหนือธรรมชาติโดยมิชอบ และเตือนสติไม่ให้ใช้ความรู้ทำร้ายผู้อื่น ในสังคมชนบทที่ห่างไกลความเชื่อนี้ยังคงมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตและการตัดสินใจของผู้คน แม้ในปัจจุบันเมื่อวิทยาศาสตร์และการแพทย์มีบทบาทมากขึ้น ความเชื่อเรื่องปอบยังคงมีอยู่และเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมไทย ปอบเชื้อถ่ายทอดทางสายเลือดมักผ่านทางสายผู้หญิง จากยายสู่แม่ จากแม่สู่ลูกสาว เป็นคำสาปที่ยากจะหลุดพ้นตระกูลที่ถูกมองว่าเป็นปอบเชื้อจะถูกแบ่งแยกจากสังคม ไม่มีใครกล้าแต่งงานด้วยเป็นตราบาปที่ติดตัวไปชั่วชีวิต จากเรื่องเล่าปอบเชื้อเรื่องผีฟ้า ความเชื่อพื้นถิ่น และจิตวิญญาณในวัฒนธรรมไทย ผีฟ้าเป็นความเชื่อเก่าแก่ที่มีความสำคัญในวัฒนธรรมพื้นถิ่นของชาวไทยภาคเหนือและภาคอีสาน เป็นรูปแบบของการนับถือจิตวิญญาณที่มีสถานะสูงคล้ายกับเทวดาหรือเทพประจำตระกูล ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรักษาโรคและพิธีกรรมต่างๆ การสืบทอดและพิธีกรรม การเป็นร่างทรงของผีฟ้ามีลักษณะเฉพาะคือจะสืบทอดทางสายเลือดจากรุ่นสู่รุ่น โดยเฉพาะในบรรดาลูกหลานที่เป็นผู้หญิง ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นร่างทรงหรือหมอผีฟ้าจะมีหน้าที่ในการเป็นสื่อกลางระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ พิธีกรรม แห่ผีฟ้า หรือเข้าทรงผีฟ้า มักประกอบด้วยการบรรเลงดนตรีพื้นบ้าน เช่นแคนและการรำทรง เพื่อเชิญผีฟ้าให้มาประทับร่างของร่างทรง จากนั้นร่างทรงจะทำหน้าที่วินิจฉัยโรคและรักษาผู้ป่วยตามความเชื่อพื้นบ้าน กฎและข้อห้าม มีข้อกำหนดที่เข้มงวดสำหรับผู้ที่เป็นร่างทรงผีฟ้า โดยเฉพาะข้อห้ามเรื่องการแต่งงาน ความเชื่อระบุว่าหากผู้ที่เป็นร่างทรงผีฟ้าละเมิดกฎโดยการแต่งงาน ผีฟ้าจะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นผีปอบ ซึ่งเป็นวิญญาณร้ายที่คอยหาภาชนะใหม่เพื่อสิงสถิต ตามความเชื่อผีปอบเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่ต้องอาศัยอยู่ในร่างของมนุษย์หรือภาชนะ โดยผีปอบจะออกจากร่างภาชนะได้เฉพาะเวลาที่ภาชนะหลับเท่านั้น และจะคอยหาเหยื่อเพื่อดูดเลือดและกินอวัยวะภายในโดยเฉพาะลำไส้ ก่อนที่ร่างภาชนะปัจจุบันจะเสียชีวิตผีปอบจะต้องหาภาชนะใหม่ โดยการทำให้เหยื่อใหม่กินน้ำลายของภาชนะเก่า เมื่อสำเร็จแล้วผีนั้นจะเข้าสิงร่างใหม่ไปตลอดชีวิต บทบาทในสังคม ผีฟ้ามีบทบาทสำคัญในระบบความเชื่อพื้นบ้าน โดยเฉพาะในด้านการรักษาโรค เมื่อชาวบ้านเจ็บป่วยพวกเขามักจะมาหาร่างทรงผีฟ้าเพื่อเสี่ยงทายและรักษา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจัดการกับความเจ็บป่วยก่อนที่การแพทย์สมัยใหม่จะแพร่หลาย ในสังคมไทยดั้งเดิมผีฟ้าได้รับความเคารพและศรัทธาอย่างสูง ถูกมองว่าเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองชุมชน และเป็นส่วนหนึ่งของระบบความเชื่อที่ช่วยกำหนดบรรทัดฐานทางสังคม และพฤติกรรมของผู้คน ผีฟ้าในวัฒนธรรมร่วมสมัย ความเชื่อเรื่องผีฟ้าและผีปอบได้รับการถ่ายทอดสู่สื่อร่วมสมัยหลายรูปแบบ โดยเฉพาะในละครโทรทัศน์ไทยที่มักนำเรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบมาสร้างเป็นละครเรื่องยาว ซึ่งส่วนใหญ่จะอิงจากตำนานพื้นบ้านดั้งเดิม แม้ในปัจจุบันเมื่อการแพทย์สมัยใหม่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น แต่ความเชื่อเรื่องผีฟ้ายังคงมีอยู่ในหลายชุมชนท้องถิ่น สะท้อนให้เห็นถึงการดำรงอยู่ของภูมิปัญญาและความเชื่อดั้งเดิม ที่ผสมผสานอยู่ในวิถีชีวิตร่วมสมัยของคนไทย ปอบหมู่บ้านปรากฏในยามวิกฤตของชุมชน เมื่อโรคระบาด ผลผลิตเสียหาย ฝนแล้ง ชาวบ้านจะร่วมกันหาคนรับเคราะห์มักเป็นคนชายขอบหรือผู้ที่แตกต่างจากคนอื่น พวกเขาจะใช้พิธีกรรม ตักผี หรือ ช้อนผี เพื่อขับไล่ปอบออกจากหมู่บ้าน คนแบบไหนถูกมองว่าเป็นปอบ ในความเงียบของคืนมืดเมื่อเสียงซุบซิบเริ่มก่อเกิดใครบางคนจะถูกชี้นิ้ว คนที่ร่ำรวยผิดปกติทั้งที่ไม่ได้ทำงานหนัก หรือไม่มีที่มาของทรัพย์สิน มักถูกสงสัยว่าใช้เวทมนต์หรือวิญญาณร้ายเป็นความขัดแย้งกับสภาพของชุมชนที่ยากจน ผู้ที่เก็บตัวไม่เข้าสังคมโดยเฉพาะไม่ร่วมพิธีกรรมสำคัญงานบุญงานศพเหมือนกลัวว่าตัวเองจะถูกจับได้หรือวิญญาณปอบจะปรากฏตัวในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ บุคคลที่ป่วยด้วยโรคประหลาดไม่ทราบสาเหตุโดยเฉพาะโรคทางจิตเวชอาการชักหรือโรคที่ทำให้ร่างกายผิดรูปมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นปอบ คนนอกที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแล้วมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้น ได้รับความไม่ไว้วางใจ และถูกจับตามองเป็นภาระบาปของชุมชนในยามมีภัยพิบัติ ทั้งหมดนี้คือกลไกทางสังคมในการควบคุมความแตกต่างหรือความผิดปกติจากบรรทัดฐานที่ชุมชนกำหนดเป็นการสร้างแรงกดดันให้ทุกคนต้องอยู่ในกรอบเพื่อความอยู่รอดของตนเอง ปอบหมู่บ้านปรากฏการณ์ความเชื่อและวิกฤตสังคมชนบทไทย ความหมายและลักษณะ ปอบหมู่บ้านคือคำที่ชาวบ้านใช้เรียกปรากฏการณ์ผีปอบระบาดในระดับชุมชน ไม่ใช่เพียงคนเดียวที่ถูกกล่าวหาว่ากลายเป็นปอบแต่เป็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆในหมู่บ้าน มักมีลักษณะเฉพาะเช่นมีคนล้มตายอย่างปริศนาหลายรายในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน มีผู้ป่วยที่แสดงอาการแปลกประหลาดซึ่งหาสาเหตุทางการแพทย์ไม่ได้ ผู้หญิงหรือคนชราในหมู่บ้านถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบต้นเหตุของความวิบัติ และในบางกรณีมีปรากฏการณ์ผีปอบเข้าสิงหลายคนพร้อมกันในครอบครัวหรือทั้งหมู่บ้าน คำอธิบายจากหลากหลายมุมมอง ในมุมมองเชิงความเชื่อชาวบ้านเชื่อว่าผีปอบสิงอยู่ในตัวบุคคล แล้วออกมากินเครื่องในหรือวิญญาณของผู้อื่น ทำให้เกิดการล้มตายอย่างต่อเนื่อง ในเชิงสังคมวิทยาปรากฏการณ์นี้เป็นกลไกที่สังคมใช้ขจัดหรือชี้เป้าคนที่มีพฤติกรรมแปลกแยก มักเป็นกลุ่มคนชายขอบเช่นหญิงชราที่อยู่ลำพังพูดคนเดียวหรือไม่เข้าสังคม ในมุมมองเชิงวิทยาศาสตร์หลายกรณีอาจเกี่ยวข้องกับโรคจริง เช่นพยาธิในสมองโรคลมบ้าหมูโรคทางจิตเวชหรือการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ แต่ขาดการตรวจสอบที่ชัดเจนในพื้นที่ห่างไกลทำให้เกิดการตีความในเชิงความเชื่อ ในเชิงมานุษยวิทยาปรากฏการณ์นี้สะท้อนความกลัวการกดทับ และความเหลื่อมล้ำในชุมชน เช่นความไม่ไว้ใจกันความยากจนการเข้าไม่ถึงระบบสาธารณสุขและการศึกษา ตัวอย่างเหตุการณ์จริงในประเทศไทย กรณีบ้านโคกสะอาดจังหวัดขอนแก่นเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่มีการบันทึกไว้ มีคนล้มตายต่อเนื่อง สี่ถึงห้า คนในเวลาที่ใกล้เคียงกัน ชาวบ้านนิมนต์หมอธรรมมาประกอบพิธีปราบปอบ ผู้หญิงชรารายหนึ่งถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน เพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นปอบ ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานีก็มีรายงานเหตุการณ์คล้ายกัน เกิดปรากฏการณ์ผีปอบสิงแบบหมู่ในระดับหมู่บ้าน มีการประกอบพิธีจับและไล่ผีออกจากร่างแบบหมู่ ผู้ถูกกล่าวหาบางรายแสดงพฤติกรรมคล้ายการเข้าทรงหรือมีอาการทางจิต ผลกระทบต่อสังคมและชุมชน เมื่อเกิดปรากฏการณ์ปอบหมู่บ้านชุมชนมักเกิดความหวาดระแวงและแตกแยก ผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบมักได้รับผลกระทบรุนแรง ตั้งแต่การถูกแบ่งแยกบางครั้งถูกทำร้าย บางกรณีถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านให้ไร้ที่อยู่อาศัย ทั้งที่อาจเป็นผู้บริสุทธิ์ ระบบสาธารณสุขมักเข้าไปช่วยเหลือไม่ทัน หรือไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์ให้ชาวบ้านเข้าใจได้ ขนบธรรมเนียมการปราบปอบหรือไล่ผีในบางกรณีอาจนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชน ข้อคิดและบทเรียน ปรากฏการณ์ปอบหมู่บ้านเป็นบทเรียนของความกลัวที่ไม่มีหลักฐาน ความกลัวที่ขาดเหตุผลสามารถทำให้สังคมขับไล่หรือทำร้ายผู้บริสุทธิ์ได้ แสดงให้เห็นว่าความเชื่อมีพลังมากในการควบคุมพฤติกรรมของคนหมู่มาก สะท้อนให้เราต้องตั้งคำถามสำคัญ ใครคือผู้ถูกกล่าวหา และทำไมเขาจึงถูกกล่าวหา ในยุคปัจจุบันการศึกษาเรื่องปอบหมู่บ้าน ช่วยให้เราเข้าใจกลไกสังคม และวัฒนธรรมท้องถิ่น การนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การแพทย์และสังคมศาสตร์ มาอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ อาจช่วยป้องกันการละเมิดสิทธิและความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต มุมมองทางสังคมวิทยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิพัฒน์ กระแจจันทร์ นักสังคมวิทยาผู้ศึกษาปรากฏการณ์ผีปอบอย่างลึกซึ้งกล่าวว่า ผีปอบไม่ใช่แค่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นกลไกในการจัดการความกลัว ความไม่รู้ และความไม่เท่าเทียมในสังคมชนบท ในยามที่วิทยาศาสตร์การแพทย์ยังเข้าไม่ถึงเมื่อมีคนเจ็บป่วยรุนแรง โดยไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านต้องหาคำอธิบาย ผีปอบจึงเป็นคำตอบที่เข้าใจง่าย และช่วยบรรเทาความกังวลของชุมชน แต่เมื่อความเชื่อกลายเป็นความรุนแรง เช่นการทำร้ายร่างกายผู้ถูกกล่าวหา การขับไล่ออกจากหมู่บ้าน หรือแม้กระทั่งการประชาทัณฑ์นั่นคือด้านมืดที่สังคมต้องตระหนัก ทำไมผีปอบส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง เสียงกระซิบในความมืดมักชี้นิ้วไปที่หญิงชราแม่ม่ายหรือหญิงโสดที่อยู่คนเดียว สังคมเกษตรกรรมโบราณผู้หญิงเป็นใหญ่ในบ้าน คุมทรัพยากรอาหารดูแลครอบครัว มีอำนาจลึกลับที่ผู้ชายไม่เข้าใจผีปอบจึงเป็นเสมือนภาพสะท้อนของอำนาจนั้น เป็นผีที่ติดบ้าน คล้ายกับบทบาทของผู้หญิงในสังคม มีความเชื่อว่าผู้หญิงเป็นผู้ติดต่อกับผีฟ้าผีแถนและวิญญาณบรรพบุรุษ มีความใกล้ชิดกับโลกเหนือธรรมชาติจึงถูกมองว่ามีโอกาสเป็นปอบได้มากกว่า ในขณะเดียวกันผู้หญิงมักตกเป็นเหยื่อของการกล่าวหาโดยเฉพาะผู้ที่อ่อนแอ ไม่มีญาติพี่น้องคุ้มครองนี่คือกลไกที่ผลักผู้หญิงให้เป็นคนชายขอบของสังคม มนต์และต้นเหตุของการกลายเป็นปอบ ในโลกของความเชื่ออำนาจและพลังงานจากมนต์คาถามีทั้งดีและร้าย มนต์หรือมนตรา จึงแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆมนต์พุทธคือมนต์ที่เรียนไว้เพื่อป้องกันตนเองจากการเบียดเบียนทำร้าย หรือเพื่อให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบางครั้งยังใช้ช่วยเหลือผู้อื่นที่เป็นสุจริตชนในยามจำเป็น มนต์มารมีลักษณะตรงข้ามคือเรียนไว้เพื่อทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่น หรือมีหลักฐานตั้งอยู่บนกิเลสตัณหาเช่นวิชาทอนหนังบังฟันฝังรูปฝังรอยไทยเศรษฐีมนต์เพื่อให้ตนเองร่ำรวยกว่าผู้อื่น ทำเสน่ห์ยาแฝด ใส่ใส่เอาเงินเสกข้าวขึ้นลานเสกให้ข้าวเปลือกจากที่อื่นมาอยู่ในลานข้าวของตนมนต์เพื่อให้อวัยวะเพศใหญ่ ทำให้เพศตรงข้ามหลงไหลเสกหนังควายเสกตะปูเข้าท้องหรือใช้มนตราบังคับวิญญาณภูตผีไปเข้าสิงวิชาไสยศาสตร์เหล่านี้มีข้อห้ามข้อปฏิบัติกำกับอยู่ด้วยผู้ที่มีวิชาอาคม หางไสยศาสตร์เพิ่งรักษาจารีตและยังมีมนต์อื่นๆอีกที่ยังคงเป็นความลึกลับ หมอยาหรือหมอผีที่เรียนวิชาขมาต้องรักษาข้อห้ามหรือที่เรียกว่าคลำอย่างเคร่งครัด เป็นข้อห้ามที่หนักบ้างเบาบ้างตามชนิดของมนต์เช่น ห้ามเรียกค่าสมนาคุณหรือค่าครูเกินกว่าที่กำหนด ห้ามกินข้าวในบ้านที่กำลังมีงานศพเพื่อนผีตาย ห้ามเรียกค่าสมนาคุณหรือค่าครูเกินกว่าที่กำหนด ห้ามหลับนอนกับภรรยาในวันพระ ห้ามกินอาหารบางอย่าง ห้ามดื่มสุรา เป็นต้น หากผู้ใดละเมิดข้อห้ามเหล่านี้การเป็นปอบก็เริ่มต้นขึ้นโดยไม่รู้ตัว เล่ากันว่าคนที่เป็นปอบจะไม่รู้ตัวในเวลากลางวันแต่เมื่อถึงยามค่ำคืน วิญญาณปอบจะแยกออกจากร่างเพื่อไปหาเหยื่อทิ้งร่างเดิมนอนสลบไว้เมื่อแสงอรุณสาดก็จะกลับคืนร่างเดิม โดยที่เจ้าตัวไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ในคืนนั้น ปรากฏการณ์ปอบเข้า เสียงกรีดร้องในยามค่ำคืนอาการชักกระตุกร่างกายบิดเกร็งนี่คือสัญญาณที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการแสดงตัวของปอบ ผู้ถูกปอบเข้าสิงจะมีอาการเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและรุนแรงกลายเป็นคนดุร้าย แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวผิดปกติ รำพึงรำพันต่างๆนานาจดจำบุคคลคุ้นเคยหรือคนในครอบครัวไม่ได้ร้องไห้โวยวาย ล้มป่วยทันที หรือสลบโดยไม่ทราบสาเหตุ บางรายมีอาการกินอาหารดิบๆสุกๆกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ราวกับมีสัตว์ร้ายอยู่ในร่าง บางครั้งผู้ถูกปอบเข้าอาจพูดภาษาแปลกๆที่ไม่มีใครเข้าใจ หรือเปิดเผยความลับของคนอื่น ที่ไม่มีทางรู้ได้ทำให้เกิดความวุ่นวายในหมู่บ้าน ในกรณีรุนแรงผู้ถูกปอบเข้าจะเจ็บป่วยอย่างไม่มีสาเหตุ อาเจียนเป็นเลือด หรือมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง ราวกับมีอะไรกัดกินอวัยวะภายในผู้ที่โดนกินจะนอนตายเหมือนกับนอนหลับธรรมดาธรรมดาไม่มีบาดแผล ซึ่งเรียกกันว่าไหลตาย และยังมีพฤติกรรมแปลกอื่นอีกเช่น ปอบแลกหน้า คือปอบที่แอบอ้างชื่อคนอื่นไปกินเหยื่อ ทำให้คนบริสุทธิ์ถูกกล่าวหา เป็นเล่ห์กลของวิญญาณร้ายที่ต้องการสร้างความแตกแยกในชุมชน พิธีกรรมจับปอบและการรักษา เมื่อหมู่บ้านพบว่ามีปอบระบาด พิธีกรรมใหญ่จะถูกจัดขึ้นเพื่อค้นหาและจับปอบ ในภาคอีสานพิธีจับผีปอบเป็นพิธีใหญ่ โดยหมอผีหรือหมอธรรมจะทำพิธีเรียกปอบให้มาแสดงตัวแล้วทำพิธีไล่จับผีปอบตามที่ต่างๆ โดยใช้อุปกรณ์เครื่องสารที่เรียกว่ามงข้อง ใช้สำหรับกักขังปอบ พิธีกรรมเริ่มจากการตระเวนไปรอบหมู่บ้าน หมอผีจะร่ายมนต์และตีกลองพิเศษ เพื่อเรียกปอบให้ออกมาจากร่างของผู้ที่ถูกสิง เมื่อพบตัวปอบหมอผีจะใช้โมงข้องครอบจับ แล้วนำไปฝังหรือเผาทำลาย สำหรับผู้ถูกเข้าสิงการรักษาต้องใช้หมอผีหรือวิธีทางไสยศาสตร์เท่านั้น พิธีกรรมมักประกอบด้วยการสวดมนต์ การใช้น้ำมนต์ และการกรีดเลือดในบางกรณีถูกประหารด้วยพิธีกรรมโบราณเพื่อขับไล่พลังงานร้ายออกจากร่าง จากอดีตถึงปัจจุบัน ปอบในยุคสมัยใหม่ แม้สังคมจะเปลี่ยนไปวิทยาศาสตร์จะก้าวหน้า แต่ความเชื่อเรื่องปอบยังคงดำรงอยู่ในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะในชนบทห่างไกล ในยามที่มีผู้เจ็บป่วย โดยไม่ทราบสาเหตุ หรือเมื่อเกิดเหตุการณ์ประหลาดในชุมชน บางครั้งคำอธิบายเรื่องปอบก็ยังถูกหยิบยกขึ้นมา ทว่าในปัจจุบันมีการผสมผสานระหว่างความเชื่อดั้งเดิมกับวิทยาการสมัยใหม่ เมื่อมีคนป่วย แม้จะเชื่อว่าอาจเป็นเพราะปอบก็ยังพาไปโรงพยาบาลควบคู่กับการรักษาแบบพื้นบ้าน และในขณะที่บางคนมองว่าความเชื่อเรื่องปอบเป็นเพียงเรื่องเล่าพื้นบ้าน เพื่อสร้างระเบียบในสังคมอีกหลายคนก็ยังคงหวาดกลัวและเชื่อในการมีอยู่จริงของปอบ ความจริงเบื้องหลังเรื่องเล่าปอบ จากมุมมองทางการแพทย์สมัยใหม่ หลายกรณีที่ถูกเชื่อว่าเป็นการเข้าสิงของปอบอาจเป็นอาการของโรคทางจิตเวช เช่น โรคจิตเภท โรคบุคลิกภาพแปรปรวน หรือโรคลมชัก ส่วนกรณีการเจ็บป่วยอย่างรุนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุ อาจเป็นโรคติดเชื้อร้ายแรงมะเร็ง หรือการได้รับสารพิษ ซึ่งในอดีตที่การแพทย์ยังไม่ก้าวหน้า การอธิบายด้วยความเชื่อเรื่องปอบจึงเป็นทางออกของชุมชน ในแง่ของปรากฏการณ์ทางสังคม การกล่าวหาว่าใครเป็นปอบมักเกิดในช่วงที่ชุมชนเผชิญวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด ภัยธรรมชาติ หรือความอดอยากแต่สังคมต้องการ แพะรับบาปเพื่อระบายความกลัวและความวิตกกังวล และหลายครั้งผู้ที่ตกเป็นเหยื่อมักเป็นคนชายขอบของสังคม เช่น ผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียว ผู้พิการ คนยากจน หรือผู้ที่มีความขัดแย้งกับผู้มีอำนาจในชุมชน บทสรุปมากกว่าผีคือกระจกสะท้อนสังคม ในความมืดมิดของคืนเดือนมืดเมื่อเสียงนกแร้งดังแว่วมาจากป่าช้า ชาวบ้านจะกระซิบบอกกันว่าปอบออกหากิน แต่เบื้องหลังเรื่องเล่าอันน่าสยดสยอง ผีปอบคือภาพสะท้อนความเชื่อวัฒนธรรม และกลไกควบคุมทางสังคมในหมู่บ้านชนบทไทย มันช่วยให้เข้าใจเรื่องอำนาจความเหลื่อมล้ำเพศ และการจัดการกับความกลัวได้อย่างลึกซึ้ง หากเข้าใจในมิติที่ไม่ใช่แค่ความเชื่อเรื่องผี แต่เป็นโครงสร้างทางสังคมที่แฝงอยู่เราจะเห็นว่า ผีปอบคือตัวแทนของความกลัวที่มนุษย์มีต่อสิ่งที่อธิบายไม่ได้ ผีปอบคือเครื่องมือในการควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคม ผีปอบคือกระจกสะท้อนความเหลื่อมล้ำและอคติทางเพศ ความเชื่อเรื่องปอบกำลังเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาในชุมชนเมือง และในหมู่คนรุ่นใหม่ เรื่องปอบกลายเป็นเพียงนิทานหรือความบันเทิงในรูปแบบของภาพยนตร์และละคร แต่ในบางพื้นที่ชนบทความเชื่อนี้ยังคงซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ พร้อมจะโผล่ขึ้นมาเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้ การศึกษาและการเข้าถึงข้อมูลที่มีมากขึ้นกำลังช่วยลดการกล่าวหา และความรุนแรงที่เกิดจากความเชื่อเรื่องปอบแต่ในขณะเดียวกัน การอนุรักษ์เรื่องเล่าพื้นบ้าน ในฐานะมรดกทางวัฒนธรรม ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ท้ายที่สุดแล้ว ปอบอาจไม่ใช่เพียงผีในตำนาน แต่เป็นภาพสะท้อนของจิตใจมนุษย์ ความกลัว ความไม่รู้ ความขัดแย้งในสังคม และความพยายามที่จะหาคำอธิบายให้กับสิ่งที่เข้าใจยาก และเมื่อใดที่ท้องฟ้ามืดมิด เมื่อเสียงกระซิบยังคงแพร่กระจาย เมื่อนั้นผีปอบก็ยังคงหลอกหลอนสังคมไทยต่อไป อย่าได้หลงเชื่อเรื่องราวเหล่านี้จนเกินเหตุ แต่อย่าได้ลืมว่าทุกตำนานล้วนมีที่มา และทุกความเชื่อล้วนมีความหมาย ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเรื่องเล่าความเชื่อเรื่องผีปอบเป็นเพียงหนึ่งในตำนานมากมาย ที่ช่องของเราต้องการนำเสนอ เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจรากเหง้าและผลกระทบของความเชื่อเหล่านี้ในสังคมไทย หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาคุณภาพในอนาคต และแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เราอ่านทุกความคิดเห็นและนำไปพัฒนาเนื้อหาให้ดียิ่งขึ้น พบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อไปที่จะพาคุณไปสำรวจตำนานและความเชื่ออันน่าทึ่งอีกครั้ง สวัสดีครับ